สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของ BoonNews นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2565 วันนี้อยู่กับดิฉันปริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามข่าวสารดีๆกับทาง BoonNews ได้ในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ รับชมสดทาง Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้นะคะใน zoom072.com เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีพร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาอีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจ เราไปทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่าผู้จะมาเรียนภาษาบาลีนี้ต้องมีบุญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นนักบวชก็ต้องมีบุญบวชด้วย มีบุญเนกขมะบารมี แล้วก็มีบุญที่ได้อธิษฐานจิตมาให้ได้อยู่ใกล้พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มีบุญปัญญาบารมี ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมนี่แหละ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ ให้ได้มาศึกษาเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดุจนั่งใกล้ต่อพระพุทธองค์ทีเดียว และเมื่อบุญส่งผลก็ได้มาบวช บวชแล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ได้จบการศึกษา ซึ่งพระพุทธศาสนานะคะขับเคลื่อนได้ก็ด้วยพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่รักษาไว้ซึ่งหลักธรรมของพระพุทธองค์ ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ต่ออายุพระพุทธศาสนา และการที่พวกเราค่ะได้มาร่วมพิธีมุทิตาสักการะ พระภิกษุสามเณรผู้สอบได้ประเรียนธรรม 9 ประโยค 6 ประโยค และ 3 ประโยค ประจำปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2565 ของวัดพระธรรมกาย และของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก ก็เพื่อสนับสนุนการศึกษาพระบาลี นับเป็นการตอกย้ำความมั่นคงในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
หลวงพี่ยังไม่เคยเห็นอาชีพใดเลย ที่จะรักษาจิตใจ หรือเยียวยาจิตใจให้ผู้คนนั้นพ้นจากความทุกข์ได้ หลวงพี่ลองมาศึกษาและลองมาคิดดู จึงได้รู้ว่านักบวชสามารถทำให้ผู้คนพ้นจากความทุกข์ในวัฏสงสารได้
พระภิกษุสามเณรนี่ก็คือจะต้องเรียน แล้วก็มีความ สำคัญกับพระพุทธศาสนาอย่างมาก ซึ่งก็ยิ่งศึกษายิ่งรู้ พอยิ่งรู้ก็ยิ่งมีความสุขที่ได้รู้ครับ แล้วก็ว่าเราเรียนความรู้ใหม่ๆ แล้วเราก็มีความรู้สึกเข้าใจขึ้นมาว่าอ๋อสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้ พอเราเข้าใจแล้วก็เกิดความสุขที่จะเรียนต่อไปเรื่อยๆ
พอสามเณรได้เห็นพี่ๆที่จบการศึกษาในชั้นสูงๆ ก็ทำให้สามเณรรู้สึกว่าเราต้องเข้มแข็งต้องสู้เหมือนกับพี่ๆที่สำเร็จการศึกษาในชั้นประโยคสูงๆทำให้เรานั้นมีกำลังใจมากขึ้น
ใดครองใจมนุษย์เทวา ผู้ศึกษาอยู่ในสายตาสวรรค์ ภาษาใดรักษาถ้อยอัศจรรย์ ภาษานั้นเป็นมณีแห่งจักรวาล
เพชรคือสุดยอดอัญมณี บาลีคือสุดยอดภาษา ผู้เพียรศึกษาคือสุดยอดเพชรน้ำเอกแห่งวงการสงฆ์ เนื่องด้วยภาษาบาลีเป็นภาษาที่จารึกไว้ซึ่งคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นับเป็นสิ่งแทนตัวพระพุทธองค์ ผู้ที่ได้ศึกษาภาษาบาลีจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญมาก เพราะพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่อยู่ในภูมิรู้ของพระภิกษุสามเณรนั้น เปรียบประดุจลมหายใจของพระพุทธศาสนา ยิ่งมีผู้เพียรศึกษามากเท่าไหร่ พระพุทธศาสนาก็จะยืนยาวมากขึ้นเท่านั้น การชื่นชมยินดีในความวิริยะอุตสาหะของพระภิกษุสามเณรกับพิธีมุทิตาสการะพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้ปริญญาธรรมที่วัดพระธรรมกายจัดขึ้นทุกปีนั้น ถือเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติมหาปริญญาผู้ภาคเพียร ทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ ได้มีความเพียรยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อทำรงรักษาไว้ซึ่งพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา
รวมถ้อยคำพระพิชิตมา
พอได้ทราบข่าวว่าได้มีการจัดมุทิตาประเรียนธรรมประโยค3ประโยค6และประโยคปท9นั้น ซึ่งก็ทำให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปมีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและจะเป็นอายุพระพุทธศาสนาซึ่งสามเณรก็ได้เข้ารับมุทิตาเป็นปีแรกในงานนี้ก็ทำให้สามเณรนั้นมีความตื่นเต้นมีความรู้สึกดีจนภาพเก่าๆของวันที่เราได้ร่ำเรียนศึกษาพระบาลีนั้นได้กลับมาปรากฏในใจให้เป็นภาพแห่งความปลื้มของชีวิตตลอดไปครับซึ่งญาติโยมก็ไม่ทิ้งเรา ญาติโยมคอยสนับสนุน คอยเป็นกำลังใจให้กับพระภิกษุสามเณรผู้ศึกษาเล่าเรียนพระบาลี ให้มีกำลังใจในการที่จะศึกษาต่อในประโยคชั้นปทสูงๆขึ้นไปอีก ทำให้เรานั้นมีกำลังใจที่เข้มแข็งในการที่เราจะดูแลพระพุทธศาสนา ศึกษาเล่าเรียนและนำไปสอนต่อแก่ผู้มาศึกษาในภายหลัง
ผมมีความตั้งใจเรียนพระบาลีก็เพราะว่าอย่างแรกเลยเป็นสิ่งที่พระภิกษุสามเณรจะต้องเรียนครับเพราะว่าจะต้องเทศสอนญาติโยม ไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมการดำเนินชีวิตความรู้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงถ่ายทอด หรือวิธีการแสดงก็ถูกเก็บบันทึกไว้ในภาษาบาลี ก็การที่ภิกษุสามเณรจะเทศสอนญาติโยมได้ก็จะต้องศึกษาพระบาลีเพราะว่าจะได้เข้าใจถึง ตัวแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาพระไตรปิฎกนั้นแบ่งเป็น3ส่วนก็คือพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎก ซึ่งส่วนของประโยคต้นก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องธรรมบทก็คือพระสูตร ส่วนประโยคกลางๆก็จะได้เริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องของพระวินัยปิฎกก็คือศีลของพระ แล้วก็ระดับสูงประโยคสูงประโยค8ประโยค9ก็จะเรียนพระอภิธรรมปิฎกก็คือสภาวธรรมภายในความเป็นจริงของโลก กว่าพระภิกษุสามเณรจะสอบผ่านได้สักประโยคนี่ก็ต้องใช้ความพยายามมากเพราะว่าหนังสือมีความหนามากหนังสือทั้งหมดมี 400-500 หน้าเขาจะออกข้อสอบมาอยู่หนึ่งหน้าเราต้องใช้ความเข้าใจทั้งหมดที่เรามี ในการทำข้อสอบแล้วก็พอเมื่อเราสอบได้แล้วก็ได้เรียนประโยคต่อๆไปก็จะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นไปอีกเพราะว่าแต่ละประโยคที่ผ่านไปนั้นมีความละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมพอได้ทราบว่าจะมีพิธีมุทิตาสการะก็จะยิ่งมีกำลังใจในการศึกษาพระบาลียิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะว่าการมุทิตานั้นไม่ได้ทำได้ง่ายๆเพราะจะมีกำลังทรัพย์เพราะต้องมีกำลังใจและเพราะเห็นความสำคัญอานิสงส์จากการมุทิตานั้นก็ยังมีมากมายเช่นเดียวกันเพราะมุทิตาในสิ่งที่ควรมุทิตาการศึกษาพระบาลีนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าคนโยมมามุทิตาสิ่งที่สำคัญก็ย่อมได้ผลบุญมากมายมหาศาลจากการมุทิตานี้เช่นเดียวกัน
ตลอดระยะเวลาที่หลวงพี่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาหลวงพี่มีความรู้สึกว่า คำสอนของพระพุทธองค์เป็นของจริงแท้ เป็นดูยิ่งใหญ่ แล้วก็ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวหลวงพี่เองด้วย แล้วก็อยากจะถ่ายทอดคำสอนนี้ ให้กับ ญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านที่ ยังไม่รู้ก็อยากจะให้รู้เพราะว่าคำสอนของพระพุทธองค์นั้น สามารถทำให้คนพ้นทุกข์ได้จริงหลวงพี่ขอยกตัวอย่างที่หลวงพี่ปลาบปลื้มและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันตลอดคือคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ตอนที่หลวงพี่เรียนบาลีเนี่ย หลวงพี่สอบไม่ผ่าน หลวงพี่เกิดความเศร้าโศกมากเสียใจมาก แต่หลวงพี่ได้ใช้ธรรมะ3ข้อนี้ ที่หลวงพี่ได้ศึกษามาหลวงพี่ก็คิดว่าเราศึกษามาเนี่ย มันเกิดความเศร้าเพราะว่าเราเอาใจไปยึดติด เราหวัง แต่ไม่เป็นตามที่หวังพอไม่เป็นตามที่หวังเราก็เกิดความเสียใจมากเชื่อไหมว่าการ ผูกมัดเนี่ยเป็นทุกข์มากนะ เพราะฉะนั้นแล้วอนิจจาเป็นของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาความเป็นของไม่ใช่ตัวตน ถ้าหากคุณโยมได้ศึกษาแล้วหลวงพี่จะสรุปเป็นภาษาไทยคืออย่าเอาใจไปผูกมัด กับสิ่งที่เราพบเห็นบนโลกใบนี้เพราะแล้วที่สุดแล้วเราก็อนัตตาเป็นของไม่ใช่ตัวตนทุกคนต้องล้วนแล้วต้องตายจากโลกนี้ไป ความสำเร็จที่หลวงพี่ได้จบปริญญาธรรม9ประโยคได้ส่วนหนึ่งก็มาจากญาติโยมที่ได้มาร่วมแสดงมุทิตาจิต ตั้งแต่หลวงพี่ยังเรียนชั้นประโยคต้นๆให้หลวงพี่มีขวัญและกำลังใจที่อยากเรียนในชั้นสูงๆต่อไป เพราะฉะนั้นในวันที่ 18 หลวงพี่จึงอยากให้คุณโยมได้มาร่วมแสดงมุทิตาจิตให้กับพระภิกษุสามเณรที่ ศึกษาจบปริญญาธรรม 3 6 9 หรือมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับ บุคคลผู้กำลังศึกษาอยู่ เพราะการมาแสดงมุทิตาจิตหรือร่วมให้กำลังใจจะทำให้คุณโยม เป็นผู้มีจิตใจอาถรรพ์ในธรรมไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และมีกำลังใจที่สูงส่ง และนี่แหละ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการสนับสนุนพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
เมื่อผู้ใดได้ศึกษาภาษาบาลี สุดยอดเมธีผู้มีบุญใหญ่ไพศาล
พิธีมุทิตาสการะพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้ปริญญาธรรมประโยค 9 ประโยค 6 และประโยค 3 ประจำปีพุทธศักราช 2563 ถึงพุทธศักราช 2565 ของวัดพระธรรมกายและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกรวมทั้งสิ้น 257 รูปนั้น จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนที่จะถึงนี้ จึงขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมพิธีมุทิตาสการะโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความยินดีปรีดาในความสำเร็จจากใจของพุทธศาสนิกชนแด่พุทธบุตรมหาปรริญญาผู้ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน
ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ตอกย้ำกันอีกครั้งค่ะ วันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนนี้ค่ะ กับพิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้เปรียญธรรมนะคะ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะ และที่ผ่านมานะคะ ที่ธุดงคสถาน101 จังหวัด101ค่ะ ได้จัดงานบุญเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถาน101 จังหวัด101ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยคณะสงฆ์ธุดงคสถาน101พร้อมด้วยลูกหลานหลวงปู่ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เป็นวันที่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรท่านได้อุทิศชีวิตปฏิบัติธรรมจนกระทั่งค้นพบวิชาธรรมกายให้หวนกลับคืนมาอีกครั้งซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาต่อมวลมนุษยชาติและต่อโลกใบนี้ นอกจากนี้นะคะภายในงานทุกท่านยังได้ร่วมกันปิดแผ่นทองบูชาธรรมและถวายดอกไม้ของหอมสักการะรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพยังได้รับผ้าไตรกฐินเพื่อนำกลับไปอธิษฐานจิตที่บ้านก่อนที่จะได้นำมาร่วมในพิธีทอดกฐินประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ ธุดงคสถาน101ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยกฐินของทางธุดงคสถาน101ในปีนี้จัดขึ้นเพื่อซื้อที่ดินขยายพื้นที่ส่วนต่อสร้างกุฏิสงฆ์ที่พักเจ้าหน้าที่และที่พักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมซึ่งงานบุญทอดกฐินนับเป็นมหากรทานนะคะ 1 ปีมีเพียงแค่ครั้งเดียว โดยทุกขั้นตอนของพิธีกรรมในวันนี้เป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่คณะสงฆ์และผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมเนื่องในงานบุญวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายด้วยความปลื้มปิติกันตลอดทั้งวันค่ะ และทางด้านศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยจังหวัดเลยจัดโครงการปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษาค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยนะคะได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมในช่วงเข้าพรรษาให้กับคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดเลยโดยระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมมากมายทั้งปฏิบัติธรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรซึ่งได้สั่งสมบุญทั้งทานศีลภาวนาอย่างครบถ้วนบริบูรณ์นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ที่หมุนเวียนสลับมาเทศสอนซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ซึ่งเป็นธรรมะที่เข้าใจง่ายและสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยพร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและถือธุดงควัตรเพื่อน้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ส่วนทางด้านผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมนะคะ ต่างกล่าวว่าระหว่างที่เข้าร่วมโครงการถือเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัว ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญได้นั่งสมาธิ ซึ่งทุกท่านต่างมีความสุขและเบิกบานกับการได้รับฟังธรรมะ และดีใจค่ะที่ทางศูนย์ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นในช่วงเข้าพรรษา และเมื่อจบโครงการไปแล้วนะคะ ต่างก็ตั้งใจที่จะกลับไปนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้าน แล้วก็จะนำสมาธิไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะเป็นที่มาของความสุขและความสงบของจิตใจค่ะ ไปกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลานะคะ ได้จัดงานบุญพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และงานบุญเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายออนไลน์ค่ะ เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันพระ ด้วยการจัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาธรรม และสวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานพร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้นะคะยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหาร และร่วมกันปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานอีกด้วยค่ะ ส่วนในช่วงเย็นคณะพระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยสาธุชน ได้พร้อมใจกันนะคะ ร่วมเวียนประทักษิณรอบมหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ เจดีย์อริยะพุทธ5พระองค์เป็นจำนวน3รอบพร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จะจัดให้มีการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และให้มีพิธีเวียนประทักษิณณลานธรรมมหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ เจดีย์อริยะพุทธ5พระองค์ ในทุกวันพระตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะ เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายค่ะ ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยผ่านระบบซูมก่อนที่จะได้ประกอบพิธีเปิดกรวยสักการะพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายร่วมกับทางวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านระบบซูมจากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อน้อมบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรเนื่องในวาระ 105 ปีวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายพร้อมกันนี้สาธุชนนะคะได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทถึงความสำคัญของพระเดชพระคุณหลวงปู่และวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายก่อนที่จะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเอาไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ส่วนทางด้านวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดพิธีบุพเปตพลีและพิธีทอดผ้าป่าเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายค่ะ สำหรับภาคเช้าเป็นพิธีบุพเปตพลีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วโดยพระมหาดร.สมบัติอินทปัญโยเป็นประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์สวดธรรมนิยามก่อนที่สาธุชนจะได้ทอดผ้าบังสุกุลส่วนทางด้านคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลจากนั้นค่ะเป็นพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารและในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรต่อมาเป็นพิธีเปิดกรวยสักการะหน้ารูปพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายโดยพระครูโสธิธรรมวิเทศรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียท่านประธานสงฆ์เป็นประธานเปิดกรวยสักการะพร้อมทั้งได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมบูชาธรรมเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนอกจากนี้ยังได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดผ้าป่าเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายโดยกัลยาณมิตรสุจินดาบริหารกัลยาณมิตรลินดาปรีดานนท์และกัลยาณมิตรจลัดอินทแก้วเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าส่วนทางด้านกัลยาณมิตรอมราบรรจงสิริเป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิตพร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีได้น้อมนำผ้าป่าวางบนแท่นด้านหน้าอาสน์สงฆ์และทางด้านพระครูโสธิธรรมวิเทศและคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีมุทิตาอายุวัฒนมงคล 53 ปี พระครูโสธิธรรมวิเทศรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียในการนี้พิธีกรนะคะได้อ่านประวัติการสร้างบารมีพร้อมทั้งได้ร่วมกันชมประมวลภาพการสร้างบารมีของท่าน ในการนี้ผู้แทนกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้ถวายดอกไม้ถวายปัจจัยบูชาธรรมก่อนที่พระครูโสติธรรมวิเทศจะได้กล่าวขอบคุณและให้พรก่อนที่ทุกท่านค่ะจะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ ส่วนที่โซนเอเชียนะคะที่วัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นค่ะได้จัดงานบุญเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเช่นเดียวกันค่ะ ภายในงานพระมหาธรรมรัตน์ธรรมรัตโนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นนำคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์พร้อมทั้งนำประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานจากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนประกอบพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายด้วยการปฏิบัติธรรมน้อมบูชาธรรมแด่ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายต่อด้วยพิธีถวายเครื่องสักการะโดยประธานบุญพิธีนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรนันทวันมิเนเกชิและกัลยาณมิตรจันยาพรนากาอิและในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์น้อมนำพานธูปเทียนแพสักการะครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายตามด้วยคณะสาธุชนได้ร่วมกันวางพานเครื่องสักการะต่างๆและน้อมถวายปัจจัยกองบุญต่างๆที่หน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ในภาคบ่ายเป็นพิธีปลูกต้นซากุระบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยท่านประธานสงฆ์นะคะได้มอบรัตนปัตภีมหามงคลให้แก่คณะเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านก่อนที่จะนำสาธุชนปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส และเมื่อถึงเวลาอันเป็นมงคลคณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีโปรยรัตนชาติเป็นปฐมฤกษ์จากนั้นคณะเจ้าภาพค่ะได้ร่วมกันโปรยรัตนปัตภีมหามงคลที่ต้นซากุระโดยพร้อมเพรียงกันซึ่งภายหลังเสร็จพิธีกรรมค่ะคณะสงฆ์และสาธุชนยังได้เดินทางไปปล่อยปลาที่บริเวณแม่น้ำที่อยู่ใกล้วัดนะคะเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานร่วมกันอีกด้วยค่ะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ BoonNews มีท็อป 10 นะคะยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศหมายคุณผู้ชมได้อนุโมทนาบุญร่วมกันไปติดตามค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะอันดับ 1 นครหลวง 13 อันดับ 2 นครหลวง 14 อันดับ 3 นครหลวง 1 อันดับ 4 นครหลวง 10 อันดับ 5 นครหลวง 6 อันดับ 6 นครหลวง 17 อันดับ 7 นครหลวง 7 อันดับ 8 สาธุชนใหม่น39 อันดับ 9 นครหลวง 9 และอันดับ 10 แก้วภูทร 9 ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศดังนี้ค่ะ อันดับ 1 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 2 จังหวัดอ่างทอง อันดับ 3 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 4 จังหวัดสุรินทร์ อันดับ 5 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 6 จังหวัดปทุมธานี อันดับ 7 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ 8 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 9 จังหวัดกำแพงเพชร และอันดับ 10 จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ และในวันนี้นะคะ BoonNews ก็มีผังรายการซูมที่น่าสนใจมาแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะ เพื่อจะได้มีโอกาสได้สั่งสมบุญ และก็ร่วมกิจกรรมงานบุญผ่านซูมไปด้วยกันค่ะ เวลา 17:30 น.พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้นะคะที่ www.zoom072.com Meeting ID 89283989294 Passcode 072 เวลา 18:30 น.นะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ zoom072.com Meeting ID 89283989294 Passcode 072 และเวลา 19 นาฬิกาค่ะ เรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ผ่านการแสดงธรรมโดยผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่ วันนี้นะคะได้รับความเมตตาจากพระพัสธรเขมทโร รับชมได้ที่ Meeting ID นะคะ 82529249175 Passcode 072 ค่ะ โดยสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ค่ะ และในช่วงนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร ที่ยอดสวด 4,796,000,138 จบ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ในวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สวดแล้วอย่าลืมส่งยอดสวดกันด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญร่วมพิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้ปริญญาธรรมประโยค 3 6 และ 9 ของวัดพระธรรมกาย และของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกนะคะ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2565 รวมทั้งสิ้นจำนวน 257 รูปคน ในวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ และขอเรียนเชิญท่านชายนะคะ สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่ บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยจะทำการอบรมระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2566 สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ค่ะ และสำหรับในวันนี้ BoonNews หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถรับชมสดได้ทาง Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้นะคะ ที่ zoom072.com เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาที นอกจากนี้ยังสามารถรับชมได้ทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาอีกด้วยค่ะ และปิดท้ายข่าวกันในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สัพพัทธทุกขัสสะสุขังปะหานัง เว้นเหตุแห่งทุกข์ย่อมมีสุขในทุกที่ สำหรับวันนี้ดิฉันปริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ทุกท่านต้องลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ